สวัสดีครับผมซีช่อง ซี แอน นี่ก็ทำคลิปนะครับผมเกี่ยวกับเอ่อป๊อป Popcat นั่นเองวันนี้จะมาเอ่อตอนนี้ผมถึงห้าพัน ห้าพันแต้มนะครับตอนนี้ผมจะมาทำสถิติแล้วกันนะครับว่าเอ่ออัดคลิปเนี่ยไม่เกินห้านาทีเนี่ยจะถึง หนึ่งพัน แต้มหรือไม่ไหมนะครับผมโดยแต่ละเอ่อ แต่ละเอ่อ สามสิบวิผมผมจะใช้เพิ่มขึ้นทีละนิ้วแล้วกันโอเคนะครับ นะครับโอเคพร้อมสาม สอง หนึ่งครับ คือทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะฮะ แต่วันนี้วันนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปเกมเลยนะวันนี้ก็จะมาทำคลิปสนุกๆจิ้มๆกันเฉยๆ นะครับผม สี่นิ้วครับ โอ้ย ทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะเดี๋ยวจะถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นครั้งไหมครับป๊อป Popcat นะครับ Popcat ครั้งนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกคลิปนึงผมจะเล่นในคอมนะครับแล้วก็จิ้มในคอมนะ ก็เดี๋ยวรอคลิปในคอมด้วยนะครับผม อันนี้ที่เป็นโทรศัพท์อาจจะดูแบบมันอาจจะมีแบบ เออขยับไปมาเลื่อนไปมาแบบแอปนะที่ผมไม่ได้ไม่ได้โหลดมาแต่ผมเข้าลิงก์นะฮะ ของน้องผมนั่นเอง เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอย่างนี้อีกนะอยากให้บริหารกล้ามเนื้อมือ <laughs> หรือเมื่อยไม่รู้เหมือนกันก็สามารถเอ่อคอมเมนต์นะครับผมหรือเอ่อ กดไลค์กดแชร์มาในคลิปนี้ก็ได้นะครับก็จะมีคลิปในคอมอีกคลิปนึงผมจะทำคลิปเอ่อกดอย่างนี้เอ่อทำเล่นเล่นป๊อป Popcat ในคอมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ย้อนเห็นเลย นี่เราหกพันห้าแล้วฮะ หกพันห้าแล้ว ใกล้จะหมื่นแล้วทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอกดนิ้วเดียวก่อนแล้วกันนะเพราะเมื่อย สองนิ้วไป สี่นิ้วต่อทุกคน ขยายอ่า สองนิ้วไป แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าอันดับของประเทศไทยอยู่อันดับที่อะไรก็ไปดูใน เอ่อ มันจะมีลิงก์อยู่นะครับผม แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราเจ็ดพันแล้วฮะ อีกสามพันน่าจะหมื่น ต้องหมื่นให้ได้นะ วันนี้ ส่งกำลังใจให้กับประเทศไทยด้วย ตอนนี้ประเทศไทยเราเราอยู่อันดับหนึ่งนะ ยี่สิบสามล้านกว่าๆ เอ้ยไม่ยี่สิบสามนี่ มายี่ มายี่สิบสามจุดแล้วก็กว่าๆแล้วก็ B ฮะ ไอ้ตอนนี้ประเทศไทยเรายี่สิบสี่ B แล้วนี่ผมเข้าไปดูแล้ว ก็คือประมาณยี่สิบสี่พันล้านบาท ยี่สิบสี่พันล้านนะ โอ้โห อ้าวอ้าวอะไรเนี่ย หลุดทุกคนขออภัย <laughs> โอ้ หลุดทุกคน โอเค เราก็กดไปเรื่อยๆนะทุกคน นี้เราเจ็ดพันสามละ จะเจ็ดพันสามละ วันนี้เอ่อคลิปนี้ขอหมื่นนะครับ แล้วก็มีจะมีคลิปนึงผมจะทำคลิปในคอมนะฮะ ขยายไม่ได้หรอเนี่ย ใช้นิ้วเดียวนะวันนี้ใช้นิ้วเดียวก่อน เมื่อยนะ ส สลับมือแล้วกัน เดี๋ยวยาวครับเดี๋ยวยาวไป Popcat ใช้ประมาณสองใช้สามนิ้ว นะฮะ ตอนนี้เราเจ็ดพันห้านะ ค่อนข้างไวนะ จากเมื่อกี้ให้ห้าพัน เจ็ดพันห้าแล้วทุกคน หนึ่งหมื่นซับก็ถึงก็คือเส้นชัยของเราของคลิปนี้ เราเจ็ดพันเจ็ดแล้วทุกคน เจ็ดพันเจ็ดแล้ว ยาครับ จะเจ็ดพันแปดแล้วทุกคน มันเร็วจัง เร็วมากเลยทุกคน เร็วจัด นี่เรามี leaderboard ตรงนี้นะทุกคน ก็ เออกดเข้าไปดูได้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมไปทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะฮะ ในคอมเมนต์นะ ของคลิปนี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทิ้งอีก อีกครั้งหนึ่งในคลิป เอ่อ คลิปคอมนะฮะ ไอคลิปที่ผมจิ้มในคอมอ่ะ เดี๋ยวผมจะอัดลงนี้แหละ แล้วก็วันนี้จะมีสามคลิปนะจะมีเล่นป๊อป Popcat สองคลิปจากในโทรศัพท์กับ เอ่อ ในคอมนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปฉลองสี่สิบซับนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะ ตอนนี้เราแปดพันทุกคน อีกแค่สองพันแล้วนะ แล้วก็จะหมื่นแล้ว เอายาวไปทุกคน เอายาวไป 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 แปดพันหนึ่งแล้วทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ ถ้าใครชอบนะฮะ <laughs> เป็นเกมที่ค่อนข้างบริหารมือดีไหม ก็ค่อนข้างดีนะ แต่ถ้ากดมากเกินไปก็จะเมื่อยหน่อย ก็ สลับไปแล้วก็ช่วยและช่วยไทยนะครับ ตอนนี้ไทย ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง เอ่อ พันล้านนะ โอ้โห แบบ หรือ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง พันล้าน หรือ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง billion นั่นเองนะครับ อย่างเยอะทุกคน ตามมาด้วย เออ น่าจะเป็นเจ น่าจะเป็น เออ เกาหลีมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไปเป็นธงผมมันตอนนี้ผมหน้าจอคอมมันอยู่ไกล แล้วก็ตามด้วย ยู เอส เอ เลยครับสหรัฐอเมริกานะฮะ สิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดพันล้าน ไอประเทศที่สองที่ตามเราอยู่ก็คือ สิบหกจุดแปดพันล้านนะฮะทุกคน ตอนนี้เรา แปดพันหก แล้วทุกคน ใกล้จะ เก้าพัน แล้วนะ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะ เก้าพัน แล้วทุกคน อีกอีกไม่ ไม่ถึงหนึ่งร้อยแล้ว แล้วก็จะเก้าพันทุกคน จะหมื่นได้ไหม จะหมื่นได้ไหม หมื่นได้แล้วแหละ แต่ แต่จะหมื่นได้ไม่เกินห้าทีป่ะ แต่ผมว่า น่า น่าจะเกินนะ <laughs> ถ้าเกินก็ถือว่า เอ่อ คะแนนผมแล้วกัน อืม ต้องรีบทุกคน ต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ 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 อ้าว วัด เออ ทุกคนมันค้างเมื่อกี้ เอาใหม่ ใหม่ ใหม่ ขออภัยทุกคน มันค้าง โอ้โห เมื่อกี้เสียเวลาเลยอะ เสียเวลามากทุกคน มา อันนี้เก้าพัน เก้าพัน เท่าไหร่วะ เก้าพันสี่ร้อยแล้ว เก้าพันห้าทุกคน อีกห้าร้อยทุกคน อีกห้าร้อย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เชียร์ผมด้วย อีกห้าร้อยจะหมื่นแล้ว เก้าพันหกแล้ว อีกสี่ร้อยทุกคน อีกสี่ร้อย สี่ร้อย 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 ผมว่าผมน่าจะเกินห้านาทีนะ เกินแหละป่านเนี้ย เพราะว่า อื้อหือ มันหลุดด้วย แล้วก็แบบผมปวดมือด้วยไง เอ้ย เก้าพันเก้าทุกคน เก้าพันเก้าแล้ว เก้าพันเก้าแล้ว เย่เย่เย่ อันนี้ครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบนะ เรามานับสิบกัน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ หมื่นแล้วทุกคน โอเคเราคลิปนี้นะ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอีกก็คอมเมนต์นะ เราจะมาจิ้มกันอีกนะครับ แล้วก็ผมทิ้งลิงก์อันดับของไทยของประเทศต่างๆให้ใต้คลิปนี้ แล้วก็จะมีคลิปในคอมอีกครั้งนึง แต่ผมลงคลิปในคอมอีกครั้งนึง คลิปนี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ